สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ถ้าพูดถึงเรื่องผีไทย หลายคนคงนึกถึงผีตายโหง หรือวิญญาณอาฆาต แต่มีผีประเภทหนึ่งที่แตกต่างออกไป มันไม่ได้มาหลอกหลอนเพราะความแค้น แต่เป็นเพราะความหิวโหย และมันถูกเลี้ยงโดยมนุษย์ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับผีกะ ภูตรับใช้แห่งล้านนา ที่เป็นทั้งคุณและโทษในเวลาเดียวกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับว่าเรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร ผีกะ ภูตรับใช้แห่งล้านนา ผีกะเป็นหนึ่งในภูตผีที่มีชื่อเสียงในตำนานพื้นบ้านของภาคเหนือหรือล้านนา โดยมีความเชื่อว่า ผีกะไม่ใช่ผีที่ตายแล้วมาหลอกหลอน แต่เป็นวิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้โดยมนุษย์ เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ลักษณะและที่มา ผีกะไม่มีรูปร่างที่แน่นอน แต่จะแสดงตัวตนผ่านการสิงสู่ร่างของมนุษย์ โดยผู้ที่ถูกผีกะเข้าสิง จะมีอาการแปลกๆ หรือมีท่าทีผิดปกติ เช่น ผอมโซลงอย่างรวดเร็ว มีพฤติกรรมดุร้าย หรือมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปคล้ายกับลิงหรือปีศาจ แต่ในบางตำนานก็เล่าว่า ผีกะสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆ ได้ และเป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงและสืบทอดกันภายในตระกูล พฤติกรรมและความสัมพันธ์ระหว่างผีกะกับผู้เลี้ยง ความสัมพันธ์ระหว่างผีกะกับผู้เลี้ยงมีความซับซ้อน ผู้เลี้ยงจะต้องจัดหาอาหารให้ผีกะเป็นประจำ หากละเลย ผีกะก็จะโกรธและทำร้ายผู้เลี้ยงหรือคนในครอบครัว โดยจะกินเครื่องในจนร่างกายผอมแห้ง แต่ในทางกลับกัน ผีกะก็สามารถช่วยนำโชคลาภมาให้ ช่วยทำของให้ผู้อื่นรักใคร่ หรือช่วยปกป้องผู้เลี้ยงจากอันตรายได้ อย่างไรก็ตามการเลี้ยงผีกะก็ถือเป็นคำสาปชนิดหนึ่ง เพราะเมื่อผู้เลี้ยงคนเดิมเสียชีวิต ผีกะก็จะถูกส่งต่อให้กับทายาทโดยไม่เต็มใจ ทำให้ทายาทคนนั้นต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง และถูกสังคมรังเกียจ บทบาทในสังคมและตำนาน ในอดีต ความเชื่อเรื่องผีกะ มักถูกใช้เพื่ออธิบายสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่สามารถหาเหตุผลได้ หรือเพื่อใช้อ้างอิงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนในชุมชน ผู้ที่สงสัยว่าเลี้ยงผีกะจะถูกขับออกจากชุมชน หรือถูกรังเกียจทำให้ตำนานของผีกะไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัว แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัว และการใช้อำนาจทางสังคมในอดีตได้เป็นอย่างดีครับ